เดี๋ยว
นอน ให้เขาอาบน้ำแล้วก็นอนได้ไหม
ได้ค่ะ
เขาเริ่มจะดึกแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราพาไปอาบน้ำ
แล้วก็นอนแล้วก็กวนหนวด
นอน ได้ค่ะ เราจะขี่ม้าไปที่เมือง
มาไหน
เราเข้าเมืองเหมือนเข้าห้างเหมือนเราไปแฟชั่นไง นี่ไงเมือง
ไปหาบ้านเขาได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้บ้านเขาอยู่ในนี้หรือเปล่า แต่เข้าใจว่าบ้านเขาอยู่ข้างนอกนะ
ก็ไปกับบ้านสิเดี๋ยวทางนี้เราไปโน่นสิ
ได้แต่บาบาขอไปโกนหนวดก่อนได้ไหม
กหนวดที่ไหน
นี่มันมีที่ร้านโกนหนวดอยู่ ฮัลโหล lady สวัสดีครับ จูงม้ายังไงอะ จูงม้าได้ไหม อ่ะนี่จูงม้าได้ ตามมา เดี๋ยวเราจะไปหาร้านให้ป๊าป๊าโกนหนวดกันดีกว่า โอ้เมืองนี้ก็คนเยอะนะเนี่ยดูสิ ฮายสวัสดีครับ เดี๋ยวเขาจะเดินหาร้านโกนหนวดก่อนหน้า โอ้เมืองนี้ก็น่าอยู่นะเนี่ยไปเรามาอยู่นี่กันไหม
แล้วเราซื้อบ้านเขาได้ไหมอ่ะ
ซื้อบ้านเขาได้ไหมเหรอก็ต้องลองดูนะไม่รู้เขาจะยอมขายหรือเปล่า เอ๊ะป๊าป๊าจะเจอ ไอ้นั่นตรงไหนเนี่ย นี่ร้านขายรองเท้าแต่ปิดอยู่ ป๊าป๊าตามหาร้านโกนหนวดอยู่เนี่ย จะเจอไหมเดี๋ยวเอาม้าผูกไว้นี่ก่อนได้ไหม
ได้
ม้าอยู่นี่ก่อนนะ
ละกวนหนวดก่อนเหรอ
หาร้านโกนหนวดไม่เจอ วิ่ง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 
นี่ไง ร้านนี้ใช่ไหม
อันนี้เหรอ อันนี้มันร้านคาเฟ่ค่ะ
เฟ่แหละ
ไม่รู้เหมือน
ป๊าป๊าซื้อกาแฟได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ว่าขายกาแฟว่าทำไมป๊าป๊ามาผิดฝั่งแน่เลยวันนี้เขายังก่อสร้างอยู่เลยค่ะเนี่ย อึ๊บ ไหนหน้าร้านโกนหนวดป๊าป๊าอยู่ไหนป๊าป๊ามาผิดทางแน่เลย วิ่ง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 
กลับบ้านดีกว่าไปโกนหนวดที่บ้าน
อุ้ย นี่เขาขายเนื้อด้วย
นี่เขาให้ help peace
อี นี่ร้านตัดเสื้อปะเนี่ย เราตัดเสื้อกันไหม
ได้
พี่ผมชอบให้ป๊าใส่เสื้อแบบไหนดูสิ ผมอยากจะซื้ออะไรซื้อหมวกไหมหรือซื้อทั้งชุดเลย
ซื้อทั้งชุดเลย
ทั้งชุดเลยเหรอป๊าจะตังพอไหมเนี่ย
ถอสิ
ชุดนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้
กดดูยังไงเนาะลี เอ๊ะมันมีชุดลองชุดไหมเนี่ย ชุดนี้ได้ไหม
ก็ได้
เท่ไหม
เอ๊ะติดใส่แล้วไปเลยเถอะ
จ่ายตังค์ด้วยนะ
โอเคจ่ายตังค์ก่อนสิ
โอเคจ่ายตังค์
โอเคได้แล้ว
ได้ละ
เอาหมวก
ชุดนี้หล่อยัง
พอแล้วสิ ก็เราไปเดินมาดีกว่า อันนี้เราจะ กลับบ้านสิ ทางนี้เรียกมา
โอเค
ได้ผูกเชือกกลับบ้านไปหาม้าสิ
ได้งั้นเรา bye bye กันเราซื้อเสื้อเสร็จแล้ว bye bye
แต่ว่าเรากลับบ้านไปนอนพักดีกว่า
โอเค
ไปดูทีวีได้ไหม
โอเค